การควบคุมเวลาไม่ได้หมายความถึงการยัดเวลาให้มากขึ้น แต่เป็นการขโมยสมาธิของคุณกลับคืนมาจากโลกที่ออกแบบมาเพื่อทำลายมันพระสงฆ์หัวเราะเยาะเคล็ดลับการทำงานที่มีประสิทธิภาพพวกเขาบิดเบือนเวลาด้วยการมีสติสัมปชัญญะพระพุทธเจ้าเปิดเผยความลับ จิตใจคือทุกสิ่ง นาฬิกาของคุณไม่ได้เสียแต่ความสนใจของคุณต่างหากที่เสียนี่คือแนวทางเชิงกลยุทธ์ของคุณในการเป็นผู้ยึดถือหลักเวลาเรากำลังเปิดเผยว่าพระสงฆ์เปลี่ยนนาทีเป็นสมาธิและงานต่างๆให้เป็นความหลุดพ้นได้อย่างไรพร้อมที่จะเปลี่ยนจากเหยื่อของเวลาเป็นเจ้านายของมันหะ หรือยังการปฏิวัติกำลังดำเนินไปในตอนนี้ การตระหนักรู้ถึงเวลาอย่างมีสติ คุณเคยรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนคุณรู้สึกหนักใจและทำอะไรไม่ได้หรือไม่พระสงฆ์มีวิธีจัดการกับเวลาอย่างทรงพลังที่เปลี่ยนความรู้สึกเร่งด่วนให้กลายเป็นสติสัมปชัญญะที่สงบและรอบคอบพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตใจคือทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะกลายเป็นเรื่องนี้สอนเราว่าการรับรู้เวลาส่งผลต่อวิธีที่เราใช้เวลาและเมื่อเราใช้เวลาอย่างมีสติเราจะใช้เวลาได้อย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับพระภิกษุการมีสติสัมปชัญญะไม่ได้หมายถึงการทำสมาธิเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงทุกช่วงเวลารวมไปถึงวิธีที่พระภิกษุใช้เวลาไปกับเรื่องต่างๆด้วยการมีสติสัมปชัญญะอยู่ในปัจจุบันและตระหนักรู้ถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแต่ละขณะช่วยให้พระภิกษุหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนและแรงกดดันจากจิตใจที่เร่งรีบได้การมีสติสัมปชัญญะนี้ช่วยให้พระภิกษุสามารถจดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเร่งรีบกับงานต่อไป พระภิกษุยังฝึกสังเกตความสัมพันธ์ของตนเองกับเวลาโดยไม่ตัดสินแทนที่จะมองว่าเวลาเป็นสิ่งที่ต้องพิชิตหรือควบคุมพวกเขากลับยอมรับมันว่าเป็นธรรมชาติที่ต้องเคารพพวกเขาโอบรับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่โดยไม่หมกมุ่นอยู่กับอดีตหรืออนาคต โดยรู้ว่าประสิทธิผลที่แท้จริงมาจากการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ลองเริ่มวันใหม่ด้วยการหายใจอย่างมีสติสัก 2-3 นาที โดยให้ความสนใจอย่างเต็มที่กับช่วงเวลาปัจจุบันสังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเวลาคุณกำลังเร่งรีบหรือกำลังมีสติอยู่การฝึกฝนสติสัมปชัญญะนี้เป็นประจำจะช่วยให้คุณเริ่มลดความเครียดจากเวลาลงได้และจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงแนวทางที่มีสติสัมปชัญญะนี้จะช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นและมีจุดมุ่งหมายมากขึ้น การกำหนดลำดับความสำคัญที่ชัดเจน จะเป็นอย่างไรหากเคล็ดลับในการบริหารเวลาคือการรู้ว่าอะไรควรค่าแก่การให้ความสำคัญพระภิกษุเป็นผู้เชี่ยวชาญในการกำหนดลำดับความสำคัญที่ชัดเจนซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถจัดสรรพลังงานของตนให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าตรัสว่างานของคุณคือการค้นพบงานของคุณจากนั้นทุ่มเททั้งใจให้กับงานนั้นปัญญาข้อนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดวางงานของคุณให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่ลึกซึ้งกว่า พระสงฆ์ไม่พยายามทำทุกอย่างในคราวเดียวหรือตอบสนองต่อสิ่งที่กวนใจทุกอย่างแทนที่จะทำเช่นนั้นพระสงฆ์จะเลือกสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่างในแต่ละวันอย่างรอบคอบซึ่งสอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของตนการตั้งใจจดจ่อเช่นนี้จะช่วยให้พระสงฆ์หลีกเลี่ยงความเหนื่อยล้าและความสนใจที่ฟุ้งซ่านได้ด้วยการแยกแยะงานเร่งด่วนออกจากงานสำคัญพระสงฆ์จึงมั่นใจได้ว่าพลังงานของตนจะทุ่มเทให้กับการกระทำที่มีความหมายและผลกระทบที่แท้จริง การกำหนดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน เปรียบเสมือนเข็มทิศที่คอยชี้นำการตัดสินใจในแต่ละวัน และลดความพยายามที่สูญเปล่าความชัดเจนนี้จะสร้างพื้นที่สำหรับการทำงานที่สงบ และรอบคอบแทนที่จะต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันอย่างเร่งรีบนอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกสำเร็จเมื่อพระภิกษุทำภารกิจที่มีความหมาย ให้สำเร็จทีละอย่าง เมื่อเริ่มต้นวันใหม่ให้เขียน3สิ่งสำคัญที่สุดของคุณลงไปถามตัวเองว่างานใด ที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย หรือคุณค่าในระยะยาวมากขึ้นจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญน้อยกว่า และละทิ้งสิ่งรบกวน ที่ไม่สำคัญออกไปการกำหนดลำดับความสำคัญที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างมีประสิทธิผลสมดุล และเติมเต็มมากขึ้น ความเรียบง่ายและความเรียบง่ายในการจัดตารางเวลา ผู้ก่อความวุ่นวายเกลียดความจริงข้อนี้ การลบกิจกรรมในปฏิทินคือพลังพิเศษ ในการจำกัดเวลานี่คือเหตุผลพระสงฆ์ยึดถือความเรียบง่าย และความเรียบง่ายในตารางเวลาของตนเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับสมาธิและการพักผ่อนคำพูดของพระพุทธเจ้าที่ว่า ความเรียบง่ายคือความซับซ้อนขั้นสูงสุด เตือนเราว่าการลดความยุ่งวุ่นวายทั้งทางจิตใจ และร่างกายช่วยเพิ่มความคมชัดและประสิทธิผล ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องง่ายที่จะใช้เวลาทุกนาทีไปกับงานต่างๆ จนแทบไม่มีเวลาไตร่ตรอง หรือจดจ่อกับงานจริงๆ พระสงฆ์แก้ปัญหานี้ โดยตั้งใจจำกัดภาระหน้าที่ของตนเองปฏิเสธสิ่งที่กวนใจ และภาระหน้าที่ที่ไม่จำเป็นแนวทางที่เรียบง่ายนี้ช่วยให้พระสงฆ์สามารถทุ่มเทความสนใจให้กับสิ่งที่สำคัญที่สุดได้ อย่างเต็มที่โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า พระภิกษุสงฆ์สามารถสร้างความโล่งใจลดความเครียดและเพิ่มความสามารถในการทำงานอย่างมีสติได้ ด้วยการจัดระเบียบตารางเวลาให้เรียบง่ายขึ้น พระภิกษุสงฆ์เข้าใจว่าการพักผ่อนและการนิ่งสงบมีความสำคัญพอๆกับการลงมือทำซึ่งช่วยให้มีประสิทธิภาพที่ยั่งยืนในระยะยาว พิจารณาตารางงานประจำวันของคุณ และระบุภารกิจ หรือภาระผูกพัน1หรือ2อย่างที่คุณสามารถตัดออกหรือมอบหมายให้ผู้อื่นทำได้ลดความซับซ้อนของตารางงาน เพื่อให้มีเวลาหายใจและพักผ่อนมากขึ้นสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้มีความสงบมีสติ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การนำความเรียบง่ายมาใช้ในตารางงานของคุณเป็นก้าวสำคัญสู่การจัดการเวลาอย่างสมดุลและสงบสุข พลังแห่งกิจวัตรและพิธีกรรม คุณจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกแค่ไหนหากวันของคุณดำเนินไปด้วยความตั้งใจและจังหวะชีวิตพระสงฆ์ต้องอาศัย กิจวัตรประจำวันและพิธีกรรม ที่สม่ำเสมอเพื่อจัดการเวลาของตนเองโดยสร้างกรอบที่มั่นคง ซึ่งสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิผลและความสงบคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าทำสมาธิใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์นิ่งสงบทำงานอย่างเชี่ยวชาญ สะท้อนถึงแก่นแท้ของวิธีที่กิจวัตรประจำวัน ช่วยสนับสนุนการใช้ชีวิตอย่างมีสมาธิและมีความหมาย กิจวัตรประจำวันช่วยลดพลังงานทางจิตใจที่ใช้ในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไปทำให้พระภิกษุสามารถจดจ่อกับงานแต่ละอย่างได้อย่างเต็มที่การเพิ่มกิจวัตรประจำวันเช่นการทำสมาธิในตอนเช้าการรับประทานอาหารอย่างมีสติหรือการไตร่ตรองในตอนเย็นช่วยให้พระภิกษุมีความสงบและมีจุดมุ่งหมายในชีวิตซึ่งช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นความท้าทายต่างๆได้ นิสัยเหล่านี้ยังช่วยสร้างแรงผลักดันทำให้รักษาความมีวินัยได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งกำลังใจเพียงอย่างเดียว กิจวัตรประจำวันช่วยให้คาดเดาได้ ซึ่งช่วยส่งเสริมความมั่นคง และลดความเครียดสำหรับพระภิกษุการกระทำอย่างมีสติอย่างต่อเนื่องนี้ช่วยให้พวกเขาผ่านวันไปได้ด้วยความสง่างาม และประสิทธิผล ออกแบบกิจวัตรประจำวันแบบง่ายๆที่รวมเวลาสำหรับการทำงานอย่างมีสมาธิการพักผ่อนอย่างมีสติ และการดูแลตัวเองเริ่มต้นด้วยกิจวัตรเล็กๆน้อยๆหนึ่งอย่างเช่นการหายใจตอนเช้าหรือดื่มชาอย่างมีสติความสม่ำเสมอจะสร้างแรงผลักดันช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างชาญฉลาดในขณะที่รักษาสมดุลและมีสติการยึดถือกิจวัตรประจำวันไม่ได้หมายถึงความเข้มงวดแต่เป็นการสร้างโครงสร้างที่หล่อเลี้ยงเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การพักผ่อนอย่างมีสติ จะเป็นอย่างไรหากการพักผ่อนเป็นเคล็ดลับในการมีประสิทธิผลและมีสมาธิพระสงฆ์ทราบดีว่าการพักผ่อนไม่ใช่ความขี้เกียจแต่เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาสมดุลและประสิทธิภาพสูงสุดติดนัทฮันเคยกล่าวไว้ว่าการพักผ่อนไม่ใช่ความเกียจคร้านและการนอนบนหญ้าใต้ต้นไม้ในวันฤดูร้อนไม่ใช่การเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ซึ่งสิ่งนี้เตือนเราว่าการพักผ่อนอย่างมีสติช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ ในชีวิตประจำวันของพระภิกษุช่วงเวลาพักคือช่วงเวลาแห่งการหยุดพักและสติสัมปชัญญะโดยเจตนาไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการเสียสมาธิหรือสิ่งรบกวนที่เกิดจากความรู้สึกผิดช่วงเวลาพักผ่อนเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของพระภิกษุได้พักผ่อนและป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหมดไฟและช่วยให้จิตใจแจ่มใสขึ้นเมื่อกลับมาทำหน้าที่ของตนอีกครั้ง การพักอย่างมีสติช่วยให้พระภิกษุมีสติอยู่กับปัจจุบันแทนที่จะฝืนทนกับความเหนื่อยล้าหรือความเครียดพระภิกษุจะรับฟังความต้องการของร่างกายและอนุญาตให้ตัวเองผ่อนคลายลงการฝึกปฏิบัติเช่นนี้ช่วยปลูกฝังความอดทนและการดูแลตัวเองซึ่งมีความสำคัญต่อประสิทธิผลและความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาว พักสมองเป็นประจำทุกวันก้าวออกจากงานหายใจเข้าลึกๆและสังเกตสภาพแวดล้อม โดยไม่ตัดสินแม้เพียงไม่กี่นาทีของการพักผ่อนยังมีสติก็ช่วยฟื้นคืนสมาธิและพลังงานได้โปรดจำไว้ว่าประสิทธิภาพการทำงานไม่ได้หมายถึงการกระทำอย่างต่อเนื่องแต่หมายถึงการสร้างสมดุลระหว่างความพยายามและการฟื้นฟูร่างกายการเห็นคุณค่าของการพักผ่อนจะช่วยให้คุณสร้างนิสัยที่ยั่งยืนซึ่งสนับสนุนเป้าหมายของคุณด้วยความสงบและความมีชีวิตชีวา การละทิ้งความสมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบของคุณกำลังทำให้เวลาหมดไปกำจัดแวมไพร์ตัวนี้ด้วยศิลปะของพระสงฆ์ที่แสดงถึงความไม่สมบูรณ์แบบอันศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์เข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบจะก่อให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่งและความเครียดในขณะที่การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบจะส่งเสริมการเติบโตและผลผลิตพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชาญฉลาดว่าอย่าประเมินสิ่งที่ได้รับมากเกินไปและอย่าอิจฉาคนอื่น ผู้ที่อิจฉาคนอื่น จะไม่ได้รับความสงบในใจสิ่งนี้เตือนเราว่าการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบจะนำมาซึ่งความสงบภายใน พระภิกษุฝึกปล่อยวางความต้องการผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ โดยตระหนักว่าความก้าวหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบคือเครื่องวัดความสำเร็จที่แท้จริง พระภิกษุจะจัดการกับงานแต่ละอย่างด้วยความพยายามอย่างมีสติปล่อยวางความกลัวต่อความผิดพลาด หรือการตัดสินความคิดเช่นนี้จะช่วยลดความวิตกกังวลและปลดปล่อยพลังงานทางจิตใจเพื่อมุ่งความสนใจไปที่งานที่มีความหมาย การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบจะทำให้พระภิกษุมีสติสัมปชัญญะและมุ่งมั่นอยู่กับปัจจุบันแทนที่จะจมอยู่กับการวางแผนหรือการวิจารณ์ตนเองอย่างไม่สิ้นสุดการยอมรับนี้จะกระตุ้นให้เกิดการกระทำและสร้างความมั่นใจช่วยให้พระภิกษุก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับความต้องการที่จะทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ให้หยุดคิดและเตือนตัวเองว่าการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบย่อมดีกว่าการทำอย่างสมบูรณ์แบบตั้งความคาดหวังที่สมเหตุสมผลและเฉลิมฉลองให้กับชัยชนะเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางยอมรับความผิดพลาดเป็นบทเรียนอันมีค่ามากกว่าความล้มเหลวการปล่อยวางความสมบูรณ์แบบจะช่วยให้คุณมีพื้นที่ในการโฟกัสลงมือทำและเติบโตอย่างง่ายดายและสงบสุขมากขึ้น การไตร่ตรองและการปรับเจตนา คุณหยุดคิดทบทวนบ่อยเพียงใดว่าเวลาของคุณเป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายของคุณจริงหรือไม่พระสงฆ์เน้นย้ำถึงพลังของการไตร่ตรองอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาสมดุลและให้แน่ใจว่าการกระทำของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่สำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าตรัสว่าจงนั่งสมาธิใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์นิ่งสงบทำงานของคุณอย่างเชี่ยวชาญการไตร่ตรองเป็นกุญแจสำคัญในการเชี่ยวชาญทั้งเวลาและชีวิต พระสงฆ์จะจัดสรรเวลาเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์เพื่อทบทวนเจตนานิสัยและความก้าวหน้าของตนการปฏิบัตินี้จะช่วยให้พระสงฆ์สามารถระบุสิ่งที่กวนใจหรือรูปแบบที่ไม่สร้างสรรค์ได้ก่อนที่จะกลายเป็นอุปสรรคการไตร่ตรองไม่ใช่การตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์แต่เป็นการตระหนักรู้และเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงใจ ผ่านกระบวนการต่อเนื่องนี้พระภิกษุจะปรับตารางเวลาและลำดับความสำคัญตามความจำเป็นเพื่อรักษาความยืดหยุ่นและป้องกันภาวะหมดไฟการปรับตารางเวลาใหม่ โดยตั้งใจนี้ช่วยให้มั่นใจว่าเวลาของพระภิกษุจะยังคงสนับสนุนจุดมุ่งหมายและการเติบโตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นต่อไป สร้างนิสัยง่ายๆในการทบทวนวันหรือสัปดาห์ของคุณถามตัวเองว่า ฉันจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญจริงๆหรือไม่สิ่งใดที่ทำให้ฉันหมดพลังฉันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างใช้ข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เพื่อปรับเปลี่ยนตารางเวลาและลำดับความสำคัญของคุณอย่างรอบคอบการทบทวนเป็นประจำจะช่วยให้คุณมีสติมีสมาธิและมีความสมดุลทำให้การจัดการเวลาของคุณเป็นไปอย่างยั่งยืน การจัดการเวลาอย่างพระภิกษุไม่ได้หมายถึงการเร่งรีบหรือทำอะไรมากขึ้น แต่หมายถึงการมีสติสัมปชัญญะลำดับความสำคัญที่ชัดเจนความเรียบง่ายและความสมดุลการนำกลยุทธ์เหนือกาลเวลาเหล่านี้มาใช้จะช่วยเพิ่มผลงานของคุณในขณะที่ยังคงความสงบภายในและสมาธิเอาไว้ เริ่มนำการวางแผนอย่างมีสติการกระทำที่ตั้งใจและการไตร่ตรองมาใช้ ในกิจวัตรประจำวันของคุณและดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหากวิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณโปรดสมัครรับข้อมูลจาก Monk Mindset เพื่อรับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายการรักษาสมดุลและการบรรลุเป้าหมายด้วยความมั่นใจ